ฟังครับ
ตัวนี้จะเป็นตัวเช็ดแก๊ส ว่าแก๊สออกหรือเปล่า ส่วนตัวนี้จะเป็น option ของ ใช้ลวด ธรรมดาเชื่อมเหล็กธรรมดา ตัวข้างบนเนี่ยปรับขึ้นจะเป็นตัวเชื่อมเหล็กฟักคอ ถ้าเป็นเหล็กฟักคอเราต้องปรับขึ้น ส่วนไอ้ตัวนี้จะเป็นลวดธรรมดาลวดเชื่อมทั่วไป ส่วนตัวนี้ จะเป็นธรรมดากับ auto กดขึ้นก็จะเป็นกดแล้วปล่อย มันจะเป็น auto ถ้ากดทีดับ ถ้าเป็นเราเชื่อมธรรมดาจะเป็น <coughs> ตัว off อยู่ที่ตัว off
ครับงั้นเดี๋ยวขอเป็นเชื่อมธรรมดาก่อนครับพี่
ธรรมดานะครับ นี่เซตไว้ ส่วนนี้ตัว feed อุปกรณ์ตัวนี้ เขาจะยก volume ตัวนี้ จากหน้าเครื่อง ย้ายชุดนี้มาเป็น ตัว feeder ตัวนี้ เวลาเราเชื่อมเราต้องปรับที่ ตัวนี้ อันนี้คือ arm คือปรับลวด ก็คือลวด โวลต์ ก็คือไฟ เราลองดูครับ
ครับ
นี่คือแบบธรรมดา
ครับ
ลองแบบ auto ดู เราจะกดตรงนี้นะครับสวิตช์ ปรับที่ option ตรงนี้ creator กดนี้ปล่อยมือนะครับทำงานปกติ ถ้าเราต้องการให้มันดับ กดปล่อยทีหนึ่ง ก็คือนี่
ครับ
auto
โอเค
ถ้าเราเชื่อมธรรมดาเราก็ปรับลงเหมือนเดิม ธรรมดากดติดปล่อยดับ
ครับผม
ส่วนตัวนี้ เป็น ขนาดของลวดเราจะใช้ลวด 0.8 ถึง 1.2 มันจะมีขนาดของมัน 3 ล็อก 1 2 3 นะครับ โอเค
ก็เดี๋ยวจะเชื่อมเทสเครื่องก่อนนะครับ โอเคนะครับ จบการสาธิตเครื่องเพียงเท่านี้ครับ